วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับมาพบกับผมกจรศักดิ์บำรุงสินม่านจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้มาพบกันทำไมครับมาพบกันในการรับฟังรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับก็อย่าลืมเลยเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดแน่นอนครับมีเรื่องราวของนะเรื่องราวต่างๆเด็ดๆกันทั้งนั้นนะในด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับมีเรื่องราวของ2นักวิจัยจากจุฬาครับนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยแหละนะลุยอาร์กติกถึงละติจูด 90 นะครับเหตุน้ำแข็งละลายครับก็เลยไปดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะมีข้อสมมติฐานอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะจากจังหวัดเพชรบุรีครับเข้มมาตรการป้องกันความเสี่ยงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเดี๋ยวนี้นะหลายต่อหลายที่ให้ความสำคัญในเรื่องราวของนะภาวะโลกร้อนเรื่องราวของการแก้ปัญหาภาวะนะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอะไรนี้ก็กำลังหาทางแก้อยู่ในหลายๆพื้นที่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายๆประเทศด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สลาโลกครับมีเรื่องราวของหุ่นยนต์สุนัขครับคุณผู้ฟังเป็นหุ่นยนต์สุนัขพูดได้นะคุณผู้ฟังเหมือนเสียงคนจริงๆครับด้วยฟีเจอร์ใหม่นะที่ชื่อว่าคุ้นๆกันดี ChatGPT นั่นเองนะพูดถึง ChatGPT ก็คือนะอยากได้อะไรเนี่ยนะ ChatGPT ก็พร้อมที่จะนะมอบคำตอบให้นะแต่คำตอบจะเหมาะหรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคราวนี้หุ่นยนต์สุนัขพูดได้เหมือนเสียงคนจริงๆเนี่ยใช้ฟีเจอร์ใหม่นะของ ChatGPT นั่นเองเดี๋ยวมาฟังกันนะในรายละเอียดตรงนี้ในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง ถึงช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวิทย์หน้าหนึ่งตรงนี้ครับมีเรื่องราวจาก2ทีมนะ2ทีมนักวิจัยไทยจากจุฬาครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะร่วมสำรวจอาร์กติกนะหรือว่าขั้วโลกเหนือนั่นเองนะครับกับอีก100ชีวิตบนเรือตัดน้ำแข็ง นะเรือตัดน้ำแข็งซูหลงนะของจีนนะครับ3เดือนตะลุยถึงณละติจูด90องศาได้สำเร็จบ่งชี้โลกร้อนกระทบน้ำแข็งละลายวิจัยไมโครพลาสติกครับเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ2นักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับนะประกอบด้วยดร.สุจารีบุรีกุลนะท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์ครับพร้อมด้วยนายอานุภาพพานิชผลนักวิจัยจากสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำได้เดินทางไปนะยังอาร์กติกครับหรือว่าขั้วโลกเหนือนั่นเองภายใต้โครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการดังกล่าวครับนักวิจัยไทยได้ร่วมกับคณะสำรวจอาร์กติกจากประเทศจีนรุ่นที่ 13เนี่ยเป็นเวลา 3 เดือนครับเดินทางโดยเรือตัดน้ำแข็งซูหลง2นะของจีนนะครับซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกที่คณะสำรวจของจีนสามารถเดินทางไปถึงจุดที่เป็นขั้วโลกเหนือณละติจูด 90 องศาได้สำเร็จนะครับตรงนี้ครับการเดินทางดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าน้ำแข็งขั้วโลกบางลงกว่าปีก่อนๆมากนะครับเนื่องจากน้ำแข็งที่หายไปสามารถคืนกลับมาได้น้อยลงครับทำให้เรือตัดน้ำแข็งสามารถเดินทางเข้าไปสู่จุดที่เป็นขั้วโลกเหนือเนี่ยได้ไม่ยากนักนะครับ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยนักวิจัยจากจีนรัสเซียแล้วก็ไทยเนี่ยรวม100ชีวิตนะในเรือตัดน้ำแข็งร่วมกับ สำรวจวิจัยทางสมุทรศาสตร์นะครับสมุทรศาสตร์เนี่ยนะเพื่อศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ขั้วโลกเหนือครับโดยได้มีการเก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำทะเลดินตะกอนแพลงก์ตอนพืชนะแพลงก์ตอนสัตว์ แล้วก็สัตว์ทะเลบางชนิดนะครับเพื่อตรวจติดตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันเปรียบเทียบกับในช่วง10ปีที่ผ่านมานะในระหว่างทางนักวิจัยยังได้เห็นหมีขาววอรัสนะแล้วก็วานนำร่องนะซึ่งสัตว์เหล่านี้อาจจะได้รับผลกระทบจากการที่น้ำแข็งละลายอีกด้วยนะครับนะซึ่งตรงนี้ครับดร.สุจารีครับคุณผู้ฟังดร.สุจารีบุรีกุลนะครับ นะบุรีกุลนะดร.สุจารีบุรีกุลนะครับอาจารย์บอกว่าการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะศึกษาไมโครพลาสติกที่สะสมในมวลน้ำดินตะกอนและสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรอาร์กติกแล้วเนี่ยจะมีการศึกษาถึงการหมุนเวียนสารอาหารและฟลักซ์คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสัญญาณแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองทางชีวธรณีเคมีต่อการเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทรอาร์กติกในภาวะโลกร้อนครับส่วนนายอานุภาพนะนักวิจัยท่านนี้ก็บอกนะว่าการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกเหนือมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นทุกปี จากการไปสำรวจพบว่าความหนาของน้ำแข็งใหม่ในรอบปีมีความหนาที่ลดลงครับส่วนในเรื่องของมลพิษในทะเลนะอย่างเช่นการสะสมของไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในน้ำทะเลและในอากาศบริเวณมหาสมุทรอาร์กติกก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นกันครับตรงนี้ครับทางด้านศาสตราจารย์ดร.สุชนาชวนิชครับท่านเป็นอาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์นักวิจัยไทยคนแรกนะผู้เปิดประตูสู่งานวิจัยสภาพภูมิอากาศขั้วโลกที่มีโอกาสเดินทางไปที่แอนตาร์กติกและอาร์กติกหลายครั้งเนี่ยนะบอกว่าการที่เรือตัดน้ำแข็งของจีนเดินทางเข้าถึงจุดที่เป็นขั้วโลกเหนือได้เป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่ยากอีกต่างหากเนี่ยแสดงให้เห็นว่าบริเวณขั้วโลกมีการสะสมของก๊าซเรือนกระจกอย่างมากครับท่านบอกว่าสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้น้ำแข็งละลายส่งผลทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นทั่วโลกเสมือนระบบเตือนภัยล่วงหน้าให้แก่โลกว่าผลกระทบของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงจะขยายขอบเขตมากขึ้นและมีความรุนแรงมากขึ้นทั้งนี้ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับโครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริจะมีการส่งนักวิจัยอีก2ท่านนำโดยสัตวแพทย์หญิงดร.คมเคียวพินพิมายจากสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำแล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.พสิชาชัยแก้วจากภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเดินทางไปพร้อมกับคณะสำรวจแอนตาร์กติกรุ่นที่ 40 ทั้งนี้เพื่อความต่อเนื่องในการศึกษาถึงผลกระทบของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงและไมโครพลาสติกที่มีต่อระบบนิเวศที่แอนตาร์กติกศึกษาความเชื่อมโยงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ปริมาณคาร์บอนในดินรวมทั้งศึกษาการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนนะปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากดินบริเวณขั้วโลกซึ่งเป็นความร่วมมือของนักวิจัยไทยกับจีนที่มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับเท่าที่ได้นำเสนอกันไปก็มีความนะน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับนะขั้วโลกเหนือนึกถึงขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็จะนึกถึงอะไรครับนึกถึงน้ำแข็งเนาะนะถ้าเมื่อก่อนนี่นะบางที คณะสำรวจนักวิจัยอาจจะเข้าไปถึงได้แต่ก็นะอาจจะเข้าถึงได้ด้วยความยากลำบากบางทีเข้าไปไม่ถึงเลยนะแต่ด้วยสภาวะของภาวะโลกร้อนนะครับปรากฏการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยทำให้นะแทนที่จะเข้าไปได้ยากคราวนี้ง่ายสงั่นนะคุณผู้ฟังนะเป็นสิ่งที่ส่งสัญญาณนะสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับเอาเป็นว่านะง่ายๆเลยนะครับนะจริงๆแล้วเคยติดตามโซเชียลมีเดียนะโซเชียลมีเดียนะที่หนึ่งเนี่ยผมได้เห็นเรื่องราวของนะ ได้เห็นเรื่องราวของการไปเยือนที่ญี่ปุ่นนะมีอยู่คนนึงไปเยือนที่ญี่ปุ่นแล้วปรากฏว่าอยากจะไปดูนะภูเขาไฟ นะภูเขาน้ำแข็งอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้านึกถึงหน้าหนาวก็ต้องนึกถึงอะไรครับภูเขา หิมภูเขาน้ำแข็งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้ามีอะไรผิดพลาดขอไปด้วยนะภูเขาน้ำแข็งนะในญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่เห็นนะหรือว่าไม่เห็นเลยหรือว่าอาจจะภูเขาน้ำแข็งอาจจะละลายไปก่อนหรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยแหละครับบางทีอาจจะมีเรื่องราวของ สภาวะ ปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของภาวะโลกร้อนซึ่งในไทยเราก็ถือว่ายกเรื่องราวของภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นเรื่องราววาระแห่งชาติเลยนะคุณผู้ฟังแต่ก็นะกำลังตามกันต่อไปอยู่นะว่าเขาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนอย่างไรแต่ก็จะเห็นว่าหลายต่อหลายพื้นที่ครับคุณผู้ฟังนะได้ให้ความสำคัญนะในเรื่องของภาวะการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับนะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะซึ่งเดี๋ยวจะ มาเล่ากันต่อนะที่จังหวัดเพชรบุรีก็จะมีการเตรียมการนะครับในเรื่องราวของ นะการวางแผนป้องกันความเสี่ยงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเดี๋ยวก็จะมาเล่ากันต่อตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าก็เห็นว่าเรื่องราวของหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยนะทุกพื้นที่เนี่ยก็เริ่มให้ความตระหนักอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของภาวะโลกร้อนนะซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่สำคัญเลยนะครับที่ถ้าเกิดไม่แก้ปัญหาเสียก่อนนะไม่กันไว้ก่อนเนี่ยนะบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มัน อาจจะเลวร้ายไปมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับพวกเราคุณผู้ฟังนะมาช่วยกันนะครับช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะเรื่องราวของฝุ่น PM 2.5 นี่ไม่แน่นะครับบางทีเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ย นะบางทีอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด วิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่นะครับนะบางวันก็เยอะจนน่าใจหายนะบางวันก็อาจจะไม่มีอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ถึงความเสี่ยงอะไรพวกนี้นะครับเรามาช่วยกันครับรักษานะภาวะแวดล้อมนะสภาวะแวดล้อมให้นะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับถ้าอย่างน้อยสุดก็ให้คงปกติเอาไว้นะให้มากที่สุดแล้วก็ถ้าทำมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะอย่างน้อยก็เป็นการลดภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับกับเรื่องราวของ นะเรื่องราวของ2นักวิจัยจากจุฬานะลุยอาร์กติกถึงละติจูดที่90องศานะด้วยเหตุที่ว่าน้ำแข็งละลายครับเลยเข้าไปได้ง่ายซะงั้นนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะอย่างที่บอกครับจังหวัดเพชรบุรีก็เข้มมาตรการป้องกันความเสี่ยงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาฟังกันต่อครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ดีเด็ดช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนเลยทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยก่อนที่จะเข้าถึงช่วงนั้นนะฮะคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการนะครับที่มีข้อติชมรายการเลยนะมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อนะติดต่อสื่อสารยังสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ก็ไปที่แฟนเพจของ RMUTP Live นะครับก็ไปก็เลยอย่าลืมเลยทักแชทนะ inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้เนี่ยใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์แล้วก็ย้ำนักย้ำหนาอยู่ตลอดนะว่าใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์ให้คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของข้อติชมคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องไหนๆก็เลือกสักช่องทางหนึ่งและที่สำคัญเลยฟังรายการวิดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางทีมงานให้กับทางสถานีวิทยุออนไลน์แห่งนี้แล้วก็รายการวิทย์ดีเด็ดด้วยนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดเพชรบุรีครับนะจังหวัดเพชรบุรีครับเข้มมาตรการป้องกันความเสี่ยงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับพร้อมเพิ่มมาตรการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการปรับตัวนะเพิ่มศักยภาพในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะนายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่นะร่วมการประชุมคณะทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับจังหวัดเพชรบุรีณห้องพริบพลีนะศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีครับตรงนี้ครับนายณัฐชัยนำพูนสุขสารผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีครับห่วงปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการติดตามผลที่มาของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมีทั้งภาคพลังงานการเผาไหม้เชื้อเพลิงภาคการขนส่งภาคการจัดการของเสียรวมทั้งภาคอุตสาหกรรมเกษตรนะครับแล้วก็อื่นๆจึงต้องเพิ่มมาตรการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการปรับตัวเร่งการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยคณะทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับจังหวัดเพชรบุรีได้กำหนดมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกที่เป็นไปได้ของจังหวัดเพชรบุรีในอย่างเช่นส่งเสริมการ ส่งเสริมการใช้หลอดไฟ LED นะทดแทนหลอดไฟแบบเดิมนะฮะการล้างเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอการพัฒนาพลังงานทางเลือกการใช้ระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์รวมถึงการคัดแยกขยะและนำกลับคืนพลาสติกจากขยะเพื่อทำเชื้อเพลิงนะการใช้ประโยชน์จากก๊าซมีเทนจากบ่อขยะเก่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกป่าการลดใช้ปุ๋ยเคมีในการเกษตรซึ่งมาตรการทุกอย่างจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเองนะครับก็อย่างว่านะจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นจังหวัดที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องราวของ นะการเข้มมาตรการป้องกันความเสี่ยงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใจเห็นได้ว่านะวิธีที่จะช่วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนี้หลากหลายวิธีเลยนะเห็นว่ามีการใช้หลอดไฟ LED นะแทนที่จะใช้นะหลอดไฟแบบดั้งเดิมนะครับหลอดอ้วนอะไรพวกนี้นะหลอดผอมแต่ไม่ได้ประหยัดพลังงานอะไรพวกนี้ก็มาใช้หลอดไฟ LED เลยนะหรือแม้กระทั่งล้างเครื่องปรับอากาศนี่ก็สำคัญนะบางทีเปิดไปนะแต่ซื้อตั้งแต่ซื้อเครื่องปรับอากาศนะหรือซื้อแอร์มาเนี่ยนะเปิดไปเรื่อยๆนะ เปิดทั้งปีทั้งชาตินะยังไม่ได้เอามาล้างแอร์นะครับยังไม่ได้ล้างเครื่องปรับอากาศนะเรื่องราวของการล้างเครื่องปรับอากาศนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะสามารถช่วยได้นะในเรื่องราวของการช่วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือแม้กระทั่งนะใช้ พัฒนาพลังงานทางเลือกอย่างเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งใช้ระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะถ้าได้ยินก็โซลาร์เซลล์นะคุณผู้ฟังนะบางที่อาจจะมีทุนทรัพย์มากพอเนาะไปติดโซลาร์เซลล์นะราคาแผ่นราคาติดทีนึงก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะแต่ว่าพอใช้ปุ๊บเป็นไงครับค่าไฟเหมือนใช้ฟรีเลยนะเหมือนใช้เปล่าเลยนะหรือแม้กระทั่งใช้ในราคาหลักหน่วยหลักสิบแค่นั้นเองนะนิดเดียวเองนะค่าไฟใช้ก็แบบจิบจิบกันเลยทุกเดือนนะครับแต่ว่าติดทีนึงก็เนาะหลายหมื่นเป็นแสนบางคนถ้ามีเงินมีทุนทรัพย์พร้อมนะก็จะมีโอกาสอยู่นะครับในการติดแผงโซลาร์เซลล์นะแม้กระทั่งการคัดแยกขยะนี่ก็สำคัญเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวของนำกลับคืนพลาสติกจากขยะเพื่อทำเชื้อเพลิงนะอันนี้ไอเดียดีเลย นะการใช้ประโยชน์จากก๊าซมีเทนจากบ่อขยะเก่านะครับและที่สำคัญนี้เลยปลูกป่าครับคุณผู้ฟังนะก็ง่ายๆนะคนเราคุณผู้ฟังเองนะลองปลูกป่ากันคนละต้นนะรับรองว่าจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีในการเกษตรแล้วก็อาจจะมีนะครับมาตรการอื่นๆต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องราวของนะการลดปัญหาภาวะโลกร้อนโดยเฉพาะการลดปัญหาภาวะเรือนกระจกตรงนี้ด้วยนะจริงๆไม่ใช่แค่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดเดียวจริงๆทุกจังหวัดควรที่จะทำนะควรที่จะนำไปนะครับไปปรับไปประยุกต์ใช้ได้นะถ้าใครไม่ทำนี่เฉยแล้วนะคุณผู้ฟังนะอย่างที่บอกกันตั้งแต่ช่วงนะวิทย์หน้าหนึ่งนะครับ ช่วงต้นรายการหรือแม้กระทั่งหลายต่อหลายตอนที่ผ่านมาว่าเรื่องราวของปัญหาภาวะโลกร้อนตอนนี้ไทยเรา ยกให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะคุณผู้ฟังนะครับนะพวกเราเองก็มาช่วยกันนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยลงนะน้อยลงน้อยยิ่งๆขึ้นไปนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับบางทีไม่แน่นะปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ยฝุ่น PM ลดได้เนี่ยไม่แน่นะครับอ่ะก็ นะเอาใจช่วยครับกับ ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานที่มาให้ความสำคัญในเรื่องราวของการลดปัญหาภาวะโลกร้อนตรงนี้นะมาร่วมด้วยช่วยกันครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับกับการเข้มมาตรการป้องกันความเสี่ยงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวของหุ่นยนต์สุนัขพูดได้นะคุณผู้ฟังหุ่นยนต์สุนัขพูดได้เหมือนเสียงคนจริงๆด้วยฟีเจอร์ใหม่นะคุ้นๆกันดี ChatGPT นั่นเองนะเดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงของวิทย์สถานโลกครับอย่าพลาดนะครับ ช่วงวิทย์สถานโลก ถึงช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด่นนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live วิทย์สถานโลกครับผู้ฟังมายกระดับไปอีกขั้นครับด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ให้กับหุ่นยนต์สุนัขมากความสามารถนอกจากการดมกลิ่น เต้นเป็นเพื่อนเล่นได้แล้วเนี่ยยังพูดได้แถมเสียงพูดยังเหมือนคนจริงอีกต่างหากด้วยการใช้ ChatGPT นั่นเองนะ ChatGPT นี่มีประโยชน์นะฮะประมาณว่าครอบจักรวาลกันเลยทีเดียวนะแต่ว่า จะเป็นประโยชน์ที่ได้เนี่ยจะเหมาะกับปัญหาที่เรากำลังจะแก้อยู่หรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า ChatGPT เห็นประโยชน์กันมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะตั้งแต่ ChatGPT เป็นที่รู้จักและมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับก็ยิ่งพบกับเรื่องน่าทึ่งมากนะครับมากยิ่งขึ้นในทุกวันนะล่าสุดบริษัทวิศวกรรมหุ่นยนต์ Boston Dynamics นะได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ให้กับหุ่นยนต์สุนัขมากความสามารถให้สามารถตอบโต้ได้นะโดยใช้โมเดลภาษาจาก ChatGPT เนี่ยแหละนะมาเป็นตัวช่วยทำให้หุ่นยนต์มีบุคลิกที่หลากหลายสามารถพูดได้เหมือนเสียงคนจริงๆด้วยสำเนียงทั้งบริติชแล้วก็อเมริกันขึ้นอยู่กับระบบภาษาที่ผู้ใช้เลือกเอาไว้ครับในวิดีโอตัวใหม่ที่บริษัทวิศวกรรมเผยแพร่ออกมาได้แสดงให้เห็นความสามารถใหม่ของหุ่นยนต์สุนัขที่พัฒนาขึ้นนะครับในการตอบคำถามและเล่าเรื่องตลกโดยใช้สำเนียงที่หลากหลายรวมถึงบุคลิกที่แตกต่างกันหุ่นยนต์สุนัขจะขยับปากเหมือนกำลังพูดอยู่จริงนะฮะและเสียงที่พูดออกมาก็ไม่ใช่เสียงที่แหบแห้งเหมือนเสียงหุ่นยนต์ทั่วไป สวัสดีครับอันนี้ไม่ใช่นะแต่ได้อรรถรสเหมือนฟังเสียงคนจริงๆนะฮะกำลังพูดโต้ตอบนะครับรวมถึงการมองหรือสบตาผู้คนขณะพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติราวกับมีสิ่งมีชีวิตเลยนะบริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์สุนัขตัวนี้ครับได้พัฒนาหุ่นยนต์โดยการใช้โมเดลปัญญาประดิษฐ์แบบปลั๊กอินหลายตัวนะครับเพื่อช่วยอธิบายสภาพแวดล้อมหุ่นยนต์จะได้รับแผนที่3จะได้รับแผนที่นะแผนที่3มิติเลยนะของอาคารพร้อมคำอธิบายสั้นๆและป้ายกำกับสถานที่สำคัญรวมถึงใช้ ChatGPT ครับในการเติมช่องว่างระหว่างการสนทนาโดยโมเดลมีความสามารถในการเติมอัลกอริทึมอัตโนมัติซึ่งเมื่อโมเดลรับกระแสข้อความจะสามารถคาดเดาประโยคถัดไปของข้อความแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ได้ด้วยโอ้ไม่น่าเชื่อนะหุ่นยนต์สุนัขได้รับการทดสอบโดยให้รับบทเป็นไกด์นำเที่ยวเอาแล้วไงไกด์นำเที่ยวในโรงงานแห่งหนึ่งนะ ChatGPT ที่ซ่อนอยู่ในหุ่นยนต์จะทำหน้าที่บรรยายสิ่งที่มองเห็นจากกล้องที่กระจายอยู่รอบๆตัวจากนั้นจะรันข้อมูลผ่านโมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่ตอบคำถามด้วยภาพเพื่อรับบริบทเพิ่มเติมก่อนจะสร้างบทสนทนาเพื่อบรรยายสิ่งที่เห็นหรือตอบกลับครับเป้าหมายในการพัฒนาหุ่นยนต์สุนัขพูดได้ของบริษัทผู้ผลิตนะก็คือการทำให้หุ่นยนต์สามารถมอบความบันเทิงและดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะเข้ามาช่วยเป็นการเปิดโอกาสให้คิดนอกกรอบให้ในเปิดโอกาสในการคิดนอกกรอบเนี่ยนะและยังสามารถทำให้หุ่นยนต์แก้ปัญหาได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับก็อย่างว่าเรื่องราวของ AI เรื่องราวปัญญาประดิษฐ์แม้กระทั่ง ChatGPT เดี๋ยวนี้นะไปถึงเรื่องราวของหุ่นยนต์สัตว์แล้วนะครับอย่างหุ่นยนต์สุนัขเนี่ยนะหุ่นยนต์สุนัขพูดได้เลยนะถ้าChatGPT ทำได้นะทำให้หุ่นยนต์สุนัขพูดได้เนี่ยรับรองว่าแทบจะเป็นเพื่อนกับคนเราเลยทีเดียวนะอาจจะเป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังเองก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่เท่าที่ได้เล่ากันมาเนี่ยก็จะอยู่ใน นะสำเนียงที่ใช้ก็ยังอยู่ในความเป็นบริติชนะหรือว่าอเมริกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าพัฒนามาเป็นภาษาไทยได้แม่ไม่อยากจะคิดเลยว่าเป็นอย่างไรนะรับรองว่านะได้พูดคุยสนทนากันทั้งวันทั้งคืนหรือไม่แน่นะครับอาจจะหนีกันทั้งวันทั้งคืนก็ไม่แน่นะนี่คือเรื่องราวของวิสดาโลกครับมาถึงท้ายรายการใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหรือ YouTube RMUTP Live เนี่ยแหละได้เลยนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกนะติดตามกันได้เลยทั้งรับชมรับฟังกันได้นะบางรายการเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการด้วยนะคุณผู้ฟังนะก็เป็นสีสัน อีกแบบหนึ่งของสถานีวิทยุออนไลน์แห่งนี้นะครับของ YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคลิกเข้าไปก็สามารถรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับถ้าสำคัญที่สุดเลยนะไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆเราย้ำกันทุกตอนนะครับว่านะไปที่ YouTube RMUTP Live แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดนะเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประจำผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด